แล้วก็ดักศอกด้วยครับก้องชัยตัดลำตัวตัดลำตัวซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายอีกทีหนึ่งเตะซ้ายครับก้องชัยครับ หมัดซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายครับตัดลำตัวเจอศอกซ้ายของก้องชัยครับฮุกขวาครับแกว่งเหมือนกันครับเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับทางด้านของก้องชัยโดนซ้ายโอ้โห
ตอนนี้นี่ไม่มีอะไรจะเสียครับเตะฝังไปอีกเตะอีกทีหนึ่งครับโอ้โหยืนตัวแข็งหรือเปล่าครับยืนตัวแข็งไหมครับอามาดานออนดานครับนี่ครับซ้ายอีกทีหนึ่ง
มันเหลือเกินครับมันเหลือเกินครับชกทีไรไม่เคยผิดหวังครับ3แข้งครับติดติดกันครับ4แข้งครับหมัดขวาของออนดาร์ครับตัดซ้ายลำตัวครับ
นี่ครับเห็นได้ชัดว่าออกอาการชัดเจนครับตอนนี้ ยืนรับอย่างเดียวครับยืนรับอย่างเดียวแต่ยังมีโต้ด้วยหมัด
ไม่ชนะใจกรรมการก็ชนะใจคนดูนะครับทางด้านของก้องชัยขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปออนดาร์รอหวดขึ้นอ้าวโดนแข้งซ้ายของก้องชัยออนดาร์โดนแข้งซ้ายของก้องชัยหมัด 1-2 ไม่ถึงครับมาโดนหมัด 1-2 ไม่มือไปครับทางด้านของออนดาร์หมดยกที่3ครับ